Anime Defenders และวันนี้นะครับผมจะพามาดู sneak peek นะครับผมของอัปเดตต่อไปอืมซึ่งจะน่าสนใจหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมลิกกับผมวันนี้นะครับผมจะพามาส่อง sneak peek นะครับของอัปเดตต่อไปของ Anime Defender Sneak ที่เราจะพาไปดูกันเนี่ยนะครับมันจะมีมากกว่าที่เขาปล่อย sneak มาใน Discord อีกนะครับผมเรียกได้ว่า Exclusive มากๆคือมันเอาแต่ส่งมาหลังไมค์ส่งมาส่งมาไอ้เหี้ยกูก็ต้องทำคลิปดิปกติผมไม่ได้ทำคลิปแบบนี้อยู่แล้วนะครับทุกคนก็รู้สำหรับคนที่เล่นเกมนี้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้จอย Discord นะครับฝากไปจอยกันด้วยนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมในนี้ก็จะมีทุกอย่างเลยนะครับผมโค้ดใหม่นะครับรายละเอียดอัปเดตนะครับ sneak peek นะครับอัปเดต log นะครับ art sneak โอ้ยแม่งมีทุกอย่างอะแต่ถ้าอยากดู sneak แบบ Exclusive นะครับที่ไม่มีใน Discord ตรงนี้นะครับกดติดตามช่องเราไว้ด้วยเออแบบว่าอัปเดตต่อๆไปอะไรเงี้ยนะครับถ้าเขา sneak มาหลังไมค์ผมผมจะมาทำคลิปให้ดูอันตึงๆนะครับผมเรามาดูอันที่ทุกคนสามารถดูได้ก่อนนะครับในช่อง sneak นะฮะซึ่งอ่ามีอะไรบ้างนะครับอ่านี่ rate นะครับมาไปแล้วถัดมาอันนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับสำหรับคนที่แบบชอบวิ่งวนในตลาดบ่อยๆนะครับกูก็เป็นหนึ่งในนั้นผมว่าฟีเจอร์นี้น่าจะมีประโยชน์นะครับผมคือมันจะเป็นกราฟแสดงราคาการขายนะครับในช่วงที่ผ่านมาอะไรประมาณนี้มั้งก็น่าสนใจดีมั้งนะครับสำหรับคนที่แบบเอ้ยไม่รู้ราคากลางนะครับผมมาดูตรงนี้เนี่ยผมว่าก็น่าจะพอได้คำตอบคร่าวๆจะได้ไม่มีพวกที่แบบตั้งราคาแบบขายทีนึงสร้างบ้านได้เลยอะต่อมานะครับมาสักทีนะครับปุ่ม play next นะครับผมโอ้โหไอเรื่องนี้เนี่ยผมว่ามึงมาช้าไปนะมันเป็นปุ่มที่แบบมันควรจะมีตั้งแต่เกมเปิดแล้วอะเป็นความเจ็บปวดมากๆเลยนะครับเวลาเราเล่น story อะไรแบบนี้นะครับเวลาเล่นจบด่านหนึ่งเราก็อยากกดไปด่านต่อไปเลยนะครับผมแต่เกมมันไม่มีมันก็ต้องกดกลับไปล็อบบี้นะครับผมแล้วก็วิ่งมาเล่นด่านต่อไปเหี้ยเสียเวลาอืมแต่ถ้าดูดีๆเนี่ยจากที่แคปมาตรงนี้นะฮะเหมือนปุ่ม Play Again จะหายไปนะอ่าอันนี้ไม่รู้นะฮะคือเขาแคปมาแค่นี้นะครับผมจริงๆฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาอันนี้มันอาจจะมีปุ่ม Play Again อยู่ก็ได้แต่ถ้ามันเอาปุ่ม Play Again ออกไปนะครับบอกเลยคน เอ เอฟ เค Farm Story เนี่ยสะดุ้งกันทุกรายก็ภาวนานะครับอย่าให้มันเอาออกเลยนะครับอย่างน้อยเหลือวิธีฟาร์มเพชรไว้ให้กูนิดนึงถัดมานะครับสิ้นสุดการรอคอยนะครับโหมดที่หลายคนอยากให้มันมีมากๆเลยนะครับผมนั่นคือโหมดหอคอยนั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้เขาจะเรียกว่า Tower of Eternity พูดง่ายๆตามภาษาคนเล่น เอ เอ นะครับผมมันก็คือ Infinite Castle แหละและเขาก็เหมือนจะเขียนตรงนี้ด้วยนะครับว่า I smell gems นะครับผมก็คือว่าเอ้ยกูได้กลิ่นเพชรมันอาจจะหมายความว่าโหมดหอคอยเกมนี้นะครับเป็นที่ที่ไว้ฟาร์มเพชรชั้นดีก็เลยได้ว่ามีแค่นี้เลยนะครับผมในหน้า sneak นะครับที่ทุกคนสามารถเห็นได้ต่อจากนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู sneak peek ที่มัน exclusive มากขึ้นนะครับผมคือหาดูไม่ได้นะครับใน Discord นะครับผมคือมีแค่ไม่กี่คนจริงๆที่มีตรงนี้ช่องเราเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมก็ดูคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กูด้วยเออเฮียเราจะได้มีคลิปแบบนี้แบบเริ่มกันที่อันแรกนะครับผมซึ่งมันคืออะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าดูแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็น map อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมซึ่งขาวมากๆเลยนะครับตากูจะบอดเพื่อนๆว่ามันเป็น map จากการ์ตูนเรื่องอะไรนะครับผมและคิดว่า map map นี้เนี่ยมันจะเป็นโหมดอะไรนะครับผมลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้อ่าคือส่วนตัวผมไม่รู้นะฮะผมดูการ์ตูนไม่เยอะนะครับผมแต่ดูจาก map แล้วนะครับดูจากธีมความเป็นหิมะอะไรงี้นะครับถ้าพูดถึง เอ เอ เนี่ยคุณนึกถึงด่าน Berserk ลองคอมเมนต์ขำๆดูก็ได้นะครับว่าคิดว่าด่านนี้มันคืออะไรถัดมานะฮะอันนี้เหมือนจะเป็นอ่าอีก map หนึ่งละมั้งฮะโอ้ซึ่งแบบมีความเอ่อญี่ปุ่นไหมเออหรือจีนว่าไอ้เหี้ยไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่มันดูเป็น map อะนะฮะเออผม no idea เลยนะครับไม่รู้ว่ามาจากการ์ตูนเรื่องอะไรอีกแล้วนะครับผมเพื่อนๆคิดว่ามาจากเรื่องอะไรฮะแต่ผมว่ามันอาจจะเป็นโหมด story ว่ะเออคืออัปเดตที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีสอง story ใหม่ใช่ไหมไอ้ด่านเมื่อกี้ที่เราเห็นก็อาจจะเป็น story หนึ่งนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็น story หนึ่งนะครับผมเฮียคืออัปเดตหนึ่งมึงอัพมาสอง story เลยเหรอวะมึงนี่ขยันกันเหมือนกันนะเนี่ยซึ่งก็ดูวนมา สองสาม รอบนะฮะกูก็ยังไม่รู้อยู่ดีนะฮะว่าไอ้นี่มันมาจากการ์ตูนเรื่องอะไรแต่ไม่แน่นะครับถ้าน้องๆดูคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับท้ายๆเนี่ยมันจะเริ่มมี sneak ตัวละครแล้วนะครับน้องๆอาจจะพอเดาได้แล้วครับผมว่าไอ้ด่านพวกนี้มันมาจากการ์ตูนเรื่องอะไรแต่ที่แน่ๆตอนนี้กูดูแล้วกูไม่รู้เฮียอะไรเลยเนี่ยอ่ามาแล้วนะครับ Undead นะครับผม Infinite Tower นะครับ Curse Dungeon Raid นั่นเองนะครับนี่อุ้ยเขามีแบบแอนิเมชันด้วยนะฮะโอเคอ่ะอ่ะไอ้เหี้ยแค่นี้เองเหรอมันก็มีให้เราดูแค่นี้นะครับแปดวินะครับผมก็เอ่อเป็นคร่าวๆนะครับสำหรับ Infinite Tower นะครับในหน้าตอนเริ่มเกมเนาะเท่าที่ดูแล้วเนี่ยมันเหมือนจะเป็นด่านของตัว A นะครับผมไม่ได้ยกแบบ map story มาทำเป็นหอคอยเหมือน เอ เอ นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ยผมว่าเราน่าจะต้องรอนะครับว่าเออรูปแบบการเล่นมันเป็นยังไงนะครับและสำคัญเลยนะครับมันเป็นโหมดที่ต้องเล่นคนเดียวหรือเปล่านะครับผมหรือว่าสามารถเล่นกับเพื่อนได้เพราะว่าที่ผมรู้มานะครับอัปเดตต่อไปนะครับจะมี leaderboard นะครับสำหรับ Infinite Castle ด้วยนะครับผมซึ่งถ้ามันเป็นการเล่นคนเดียวนะครับผมจะโอเคนะครับผมเพราะมันจะเหมือน เอ เอ นะครับคือไม่ได้บอกว่า เอ เอ มันดีมันจะต้องเหมือน เอ เอ นะครับผมแต่ผมรู้สึกว่ามันควรจะมีโหมดที่เอาไว้แบบเล่นคนเดียวเก่งคนเดียวแล้วก็ไปได้คนเดียวอะอย่างผมเนี่ยผมไม่ได้มีเพื่อนที่เล่นเกมนี้นะครับไม่ได้มีทีมที่จริงจังนะครับผมคือแบบถ้ากูอยากติดบอร์ดกูทำไงนะครับกูก็ต้องไปนั่งหาทีมมาลงบอร์ดกันอะไรเงี้ยยุ่งยากการที่หอคอยมันควรจะเป็นโหมดที่ต้องเล่นคนเดียวเนี่ยก็เพื่อการนี้แหละนะครับเอาไว้สำหรับคนที่ไม่มีเพื่อนอย่างกูถัดมานะครับเป็นส่วนของ unit นะครับผมซึ่งผมพูดตรงๆเลยนะฮะกูดูตรงนี้กูไม่รู้เลยนะครับว่ามันคือตัวเหี้ยอะไรบ้าง <laughs> น้องๆคิดว่าเป็นตัวอะไรบ้างนะครับลองคอมเมนต์มาดูนะครับแต่ผมมีคำถามนะครับว่าไอ้สองตัวซ้ายขวาเนี่ยมึงต่างกันตรงไหนวะ อ๋อไอ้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 ที่คาดเอวมันกับลายเสื้อมันต่างกันนิดนึงอย่าบอกนะนี่คือใช้นี่กับไม่ใช้นี่อะฮะไอ้เหี้ยถ้าถ้ามึงจะต่างกันแค่นี้เนี่ยไม่ไม่ต้องทำมาก็ได้นะอ่ะแต่ตัวขวานะครับคือมันก็ไม่เหมือนชาวบ้านนะครับผมแต่ผมก็ไม่รู้อยู่ดีนะครับมันคือตัวอะไรนะครับผมเพื่อนๆใครรู้นะครับหรือว่าคิดว่าเป็นตัวอะไรนะครับพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะถัดมานะครับผมอุ๊ยอันนี้ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์มึงขยันเนาะเออนะฮะอันนี้อะไรฮะอันนี้อันนี้ไม่รู้เลยนะฮะแต่ที่แน่ๆมันเป็น map ในการอู้อะไรอ่ะเออเออเอออุ้ยอุ้ยเหมือนจะเหมือนเป็นประตูอ่ะไอ้เหี้ยคือมึงให้กูดูแค่นี้เองเหรออุ้ยอันนี้ผมผมไม่รู้เลยจริงๆฮะเดาไม่ออกด้วยนะครับผมว่ามันจะเป็นโหมดที่ไว้สำหรับทำอะไรนะครับผมแต่มันเอาไว้เล่นและแน่นอนนะครับแต่ผมไม่เข้าใจไอ้ประตูตรงนี้ฮะมันมันคืออะไรฮะเออเนี่ยมันเหมือนประตูมิติว้าไปสักที่หนึ่งอะอ่ะกูดูรอบสามนะครับน้องๆคิดว่านี่มันคืออะไรนะครับบอกได้นะฮะไอ้เหี้ยจังหวะนี้กาวกันให้เต็มที่เลยนะครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมวันนี้เนี่ยเรามาแค่มา react เฉยๆนะครับว่าเออมันมีอะไรบ้างนะครับถัดมาจะเป็นรูปแล้วนะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นเหมือนรูป skill นะฮะไอ้เหี้ยนี่ปานวาลีเหรออย่าบอกนะว่าไอ้ตัวละครที่เราให้ดูเมื่อกี้เนี่ย ทันจิโร่เหรอเฮ้ยเหี้ย มันมันไม่ใช่มั้งเออก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ดูจากรูปแบบ skill แล้วนะครับผมมือถือใครไม่แรงนี่กูว่าระเบิดแน่นอนนะครับผมคุณดู particle effect แม่งเดสัตว์ปรบมือฮะไอ้เหี้ยกูรอดูเลยว่ามันจะคือเหี้ยอะไรนะถัดมานะครับมีลูกบอลพลังนะครับสีม่วงกับสีฟ้านะฮะแล้วก็เหมือนจะเห็นผมตัวละครสีขาวตรงนี้ โกโกโจนั่นนั่นนายเหรอนั่นน่ะอย่าบอกนะไอตัวที่ใส่แว่นผมขาวข้างบนที่เราให้ดูไปนั่นโกโจเหรอฮะไอเชี่ยผมว่ามีโอกาสนะเนี่ยอ่ะอันถัดมานะครับผมก็น่าจะเป็นตัวละครเดิมมั้งฮะเห็นมีลูกพลังสีม่วงอยู่นะครับผมแล้วก็รูปแบบการโจมตีนะครับที่เป็นลาย เอ โอ อี นะครับผมไอ้เหี้ยภาพนี้มึงต้องการให้กูโฟกัสอะไรวะอ๋อก็คือแบบเป็นรูปแบบการโจมตีลาย เอ โอ อี ที่ไอ้ลูกบอลนี่มันปล่อยมาเป็นเส้นตรงอะไรงี้แต่แต่แต่คือตอนนี้มึงอยู่นอกวงไปแล้วไอ้เหี้ยมึงมึงไปไหนแล้วก็ไม่รู้จะบอกนะสามารถไประเบิดนอกวงการโจมตีได้อีกอะไม่รู้นะฮะอันนี้กูกาวถัดมานะครับผมเป็นรูป skill นะครับเป็นแบบน้ำน้ำไอ้เหี้ยกูว่าทันจิโร่อะมึงว่าไงวะไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันปานวาลีชัดๆอะน้องๆหรือหรืออาจจะเป็นกียูไหมไอ้เหี้ยนี่กูก็ไม่รู้คลิปวันนี้เนี่ยเหมือนเรารวมพลคนกาวนะครับผมมานั่งวิเคราะห์กันดีกว่าว่ามันคือตัวอะไรนะครับส่วนตัวกูเองนะครับผมไม่มีความรู้นะฮะกูดูการ์ตูนมันน้อยไม่ต้องคาดหวังสาระจากกูนะครับน้องๆมาดูภาพแล้วก็คิดวิเคราะห์กันเอาเองมาถัดมานะครับผมเป็น skill ตัวละครอีกแล้วนะครับสีม่วงๆนะครับผมไอ้เหี้ยกูว่าไอ้เหี้ยนี่โกโจอะมึงว่าไงวะ skill มันดูเวอร์มากเลยนะครับในภาพทำไมมึงไม่ส่งมาเป็นคลิปไอ้เหี้ยมึง cap มาทำไมสมองมึงกลับด้านนะไอ้เหี้ยไอ้ตัว map ที่มึงถ่ายเป็นคลิปมาอันนั้นมึง cap ภาพได้แต่ว่าไอ้พวก skill พวกเนี้ยมึงควรจะอัดเป็นคลิปมาแทนเว้ยเออนั่นแหละนะครับก็เหมือนเขาจะพยายามกักๆอยู่มั้งนะครับรอตัวเกมอัปเดตนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นเองแหละและสุดท้ายนะครับเหมือนจะเป็นรูป unit นะครับอันนี้ไม่ได้มาจากแชทกลุ่ม sneak และอันนี้มาจากแชทส่วนตัวนะครับผมซึ่งดูตรงนี้แล้วนะฮะ ไอ้เหี้ยไม่รู้เลยวะคือกูไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรนะแต่เห็นแล้วกูหิวปลาหมึกมากเลยคือกระโปรงพี่แกเนี่ยแบบมันเหมือนหนวดปลาหมึกอะแล้วเหมือนจะเห็นขอบนิดนึงนะเป็นสีชมพูนะครับผมอาจจะเป็นตัว shiny อะไรประมาณนี้เห็นมาแค่ข้างหลังแบบนี้นะครับใครเดาได้มึงเดาเลยนะเหี้ยกูไม่เดาแล้วคนหนึ่งก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับผมคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับผมและก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะคือถ้ามี sneak อะไรแบบนี้อีกเนี่ยผมจะรีบมาทำคลิปให้ดูก็เรียกได้ว่าตัว Anime Defender เนี่ยค่อนข้างขยันขันแข็งเลยนะครับผมที่อัปเดตเดียวแม่งมีสอง map story นะครับไม่รู้จะขยันไปไหนนะครับผมส่วนตัว unit ก็ผมว่ามาน้อยไปหน่อยนะเออคือมันก็หาง่ายนะครับผมทุกคนก็พยายามหาสุ่มกันนะฮะแล้วมันก็จะลดอ่าซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เกิดจากระบบ eco ของตัวเกมนะที่ทำให้ระบบ trade เนี่ยมัน โอ พี เกินไปนะครับ trade ไม่ใช่ไอ้ที่ไปกดสุ่มกันนะหมายถึงการ trade กันอะไรแบบเนี้ยนะครับผมคือมัน trade ได้ทุกอย่างในเกมเลยแม่ง trade ได้ยันเพชรอะคือมันก็ไม่ได้ trade กันตรงๆหรอกแต่ว่ามันก็มีวิธีนะครับมันก็คือการ trade อยู่ดีซึ่งระบบพื้นฐานเกมมันมาแบบนี้แล้วนะครับผมแถมเพชรก็หาง่ายทุกอย่างก็หาง่ายแถม trade ไปมากันได้หมดอีกนะครับผมไม่ว่า unit ที่คุณเอาออกมาเนี่ยมันจะหายากกันขนาดไหนนะครับสุดท้ายแล้วมันก็จะต้องมีคนได้กันง่ายอยู่ดีก็เป็นบททดสอบนะครับที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่เลยนะครับสำหรับ Anime Defender นะครับก็หวังว่าจะหาวิธีแก้กันได้นะครับให้มันสามารถที่จะ compromise กันนะครับระหว่างกลุ่มผู้เล่นฝั่งหนึ่งนะครับกับกลุ่มผู้เล่นอีกฝั่งหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นโจทย์ที่ยากมากๆนะครับผมคือคุณออกแบบมาแบบนี้แต่ว่าคุณไม่ได้คาดคิดว่ามันจะมีแบบนี้เกิดขึ้นนะครับและพอมันมีแล้วมันเสือกเป็นส่วนที่ค่อนข้างใหญ่ด้วยนะครับผมและมันก็มีอิทธิพลกับตัวเกมนะครับผมก็ ไอ้เหี้ยกูพูดเหมือนกูเป็น dev กูเป็นเจ้าของเลยไอ้เหี้ย